ก่อนอื่นเลยก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาร์เมอร์นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรานะครับไปลองตีบอสนะครับในกิจดูครับว่า super rate drop เนี่ยนะครับมันดีแค่ไหนแล้วก็ของแดงอ่ะมันจะตก สักแค่ไหนกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเปอร์เซ็นต์การตกอ่ะ มันดีอย่างที่ระบบมันแจ้งมาหรือเปล่านะครับบางคนเขาบอกว่านะครับ รู้สึกว่าของแดงเนี่ยนะครับตกดีมากพี่นะครับแล้วก็ ลองมาดูด้วยนะครับว่าดวงผมมันจะ มีดวงที่จะได้ของแดงดีๆหรือเปล่านะครับแต่ลองมาดูกันนะครับ ก็ให้นะครับคลิปนี้เป็นแนวทางกับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่แบบว่า อยากมาตีกิจพวกนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีความเสียดายหรือว่ามีความแบบอยากจะมาตีนะครับลองดูนะครับตัวอย่างเลยว่านะครับ ของแดงมันตกยังไงบ้างนะครับแล้วก็ขั้นของของแดงเนี่ยนะครับมันมีนะครับ ของขั้น10 11 12ยังไงบ้างนะครับลองดูว่าของขั้นไหนเนาะที่มันจะตกนะครับและนะครับในส่วนของ คุณสมบัตินะครับออฟนะครับว่าจะได้ออฟดีหรือเปล่าเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับจริงๆแล้วนะครับก็มีโอกาสได้ของดีอยู่นะ ในตลาดเซิร์ฟต้นๆมีของขายโคตรดีเลยว่ะ ของแดง <laughs> เป็นล้านเลย1.8 ล้านนะครับ แล้ว เพื่อนๆไม่รู้ว่านะครับเซิร์ฟ หลังๆผมเนี่ยนะครับราคาขายของนะครับตึง <laughs> เหมือนเซิร์ฟต้นๆหรือเปล่านะครับหรือว่าตึงกว่านี้ไม่แน่ใจนะผมเองก็ ไม่ได้เข้าไป survey นานแล้วนะครับในส่วนของเซิร์ฟล่างๆนะครับเมื่อก่อนนี้เคยมีแบบปั้นไอดีไก่ไปลองเช็คดูนะครับ ว่าจะไปทำการค้าขาย M เล่นอยู่นะครับ <laughs> ในเซิร์ฟหลังๆนะครับก็รู้สึกว่าน่าจะแพงอยู่นะเซิร์ฟหลังๆนี้เห็นกันขาย600-700แน่นะครับในส่วนของ M นะครับ น่าสนใจจัดเลยนะครับ ลงทุนสัก500สัก1,000เนาะไปซื้อแบบ ID ไก่มาแล้วก็ไปแบบหา M ขายอะไรอย่างเงี้ย มาแล้วก็นะครับในส่วนของ <laughs> โอ้โหมีคนถามอะไรผมวะแป๊บหนึ่งทุกคนนะครับผมวอทุกวันนะครับ มีเพื่อนถามนะว่าผม <laughs> วอหรือเปล่านะครับก็ช่วยวอแหละนะครับวอทุกวันนั่นแหละนะครับ ก็ตอนนี้ก็ลงมาเป็นแบบสมาชิกแล้วนะครับไม่ได้เป็นแบบว่ารองแล้วหรือว่าเป็นพวกหัวลบนะครับก็ ไม่ค่อยได้แบบว่าเล่นบ่อยเท่าไหร่นะครับก็คือเข้ามาเคลียร์กิจแล้วก็บอทนะครับ ตัวแรกก็ตายเป็นที่เรียบร้อย ก็รู้สึกว่ามันก็คือนะทุกคนนะไม่มีของแดงตกลงมาเลยนะครับ แม้แต่แบบของกากๆนะครับก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวขอตอบคนในพันก่อนแป๊บนะฮะ กิจรถแห่ก็ไปแล้วเว้ยนะครับกิจรถแห่ยังลงคลิปอยู่เลยนะครับ มาดูตัวที่2กันนะครับว่าผมจะโชคร้ายอีกหรือเปล่านะครับเมื่อกี้แบบเกลือจัดเลยนะครับแต่ว่า เดี๋ยวขอตีแบบว่าไม่ต้องตัดต่อนะครับขอเป็นคลิปแบบเรียวๆไปเลยนะครับจะได้เห็นแบบภาพจริงๆเลยว่ามันได้ของอะไรกันนะครับแล้วก็ น่าจะจบบอสได้ไม่นานหรอกครับนะครับเพราะว่าซัมเคลียร์บอสเร็วอยู่นะครับ ตอนนี้ก็บอกเพื่อนนะครับผมเองก็ไม่ได้คุยกับใครเลยคือแบบไม่ได้พิมพ์กับใครจริงๆนะ คือวันนี้น่าจะเป็นวันแรกที่ผมแบบพิมพ์ตอบในพันนะครับเพราะว่าเขาถามผมเนาะ เพื่อนบอกเงียบเกินนะครับก็คือแบบไม่คุยกับใครเลยนะไม่คุยนี่คือผมแบบไม่ได้แชทเลยอ่ะในแชทพันผมก็ไม่ได้แชทเลยนะครับ โอเคนะครับอยู่ตลอดนะครับนะครับแต่ว่าอาจจะแบบ ไม่ค่อยได้คุยแล้วก็อาจจะไม่ได้ออนแบบเหมือนแต่ก่อนแล้วนะเมื่อก่อนนี่คือออนแบบ มี24ชั่วโมงเนี่ยนะครับผมออนไปแล้วประมาณ15ชั่วโมงได้นะครับอะไรประมาณเนี้ยนะครับคือออนแบบ นอนเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้ทั้งวันเลยนะครับแล้วก็นอนเที่ยงคืนคือแบบ เล่นหนักมากนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือแบบเพลาลงแล้วนะครับก็อาจจะเคลียร์กิจนะครับหาของเล็กน้อยนะครับแล้วก็ บอททิ้งนะครับตอนนี้ก็ร่วงลงมาที่28แล้วนะครับจากรวมเซิร์ฟมานะครับทั้งหมดนะครับตั้งแต่เซิร์ฟ1มานะครับ รู้สึกว่านะพอรวมเซิร์ฟมาเสร็จนะครับมันรู้สึกว่า อันดับพี่แบบร่วงจัดเลยนะครับยังไม่ได้แบบตามอันดับเลยนะ อันนี้ก็นะครับเป็นผู้เล่นนะครับที่ ตึงๆนะครับก็ลองดูนะครับว่า เขาใส่ปีกกันกี่ตัวนะครับแล้วก็มีการเติมอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวคลิกให้ดูทีละตัวนะครับ เผื่อคนไหนที่แบบอยากรู้ว่าเฮ้ยเซิร์ฟต้นๆเนี่ยมัน สักแค่ไหนกันนะครับจริงๆแล้วเซิร์ฟล่างๆนี่อาจจะตึงกว่าก็ได้นะครับอันนี้ไม่แน่นะครับ เพราะว่าเห็นตัวตึงๆหลายคนแล้วนะเซิร์ฟ ล่างๆเนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ตัวนี้ปีก3นะครับแต่ใส่ skin ปีก2นะครับ ก็ถือว่านะแต่ละคนเนี่ยนะครับคือยอดเติมเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าแสนแล้วนะครับอันดับ top ที่สูงกว่าผมนะ คือคิดว่ายอดเติมต้องไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทแล้วนะครับเพราะว่าผมเองก็ 8-9 หมื่นไปแล้วนะครับ ยังอยู่ที่อันดับที่28นะครับแต่ว่าคนที่อยู่หัวของเราเนี่ยนะครับ น่าจะซัดไปประมาณแสนบวกแล้วแหละนะครับ ก็คือแบบอยากติด top ทำยังไงบ้างนะครับลองอัพประดับดูครับนะฮะ ทำเลเวลนะครับทำเลเวลทำชุดนะครับทำประดับดูนะครับโอ้ยของแดงร่วงแล้ววะ ของแดงอ๋อสนับมือนะครับมันบอกอยู่นะ ได้สนับมือว่ะนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นขั้นไหนแล้วก็ ออฟดีหรือเปล่านะครับ ก็คือผลการนะครับวิจัยของเรานะครับว่าตัวที่2เนี่ย drop มาแล้วนะครับก็คือตัวแรกไม่ drop นะครับตัว2 drop คิดเป็น 50-50% นะครับลองดูนะว่าจะตีให้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวแรกไม่ drop นะครับตัว2 drop ก็แปลว่าเราได้มาแล้ว50 เปอร์นะครับ เดี๋ยวตัวที่3จะปล่อยมันตีไปนะครับอาจจะตีไม่นานหรอกทุกคนนะครับเพราะว่าซัมอาจจะเคลียร์เร็วอยู่นะครับ เดี๋ยวรอนะครับเน็ต delay ก่อนแป๊บนะฮะก็คือของมันไม่โชว์นะครับมันเลยไม่รู้เลยว่า ได้ชิ้นไหนนะครับ กิมตำราเหรอเมื่อกี้มันบอกว่าสนับมือนี่นะครับ โอ้โหไม่ใช่แบบสนับมืออันล่างสุดเหรอวะ อันนี้12เหรอไม่น่าใช่อันเนี้ยน่าจะใช่อันนี้อ่ะสนับมือ โอ้โหได้ของ8นี้เหรอ ก็เกลืออยู่นะทุกคนนะก็จริงๆอ่ะ rate drop มาตอนนี้คือผม ตีให้แบบ50-50เลยเพราะตัวแรกมันไม่ drop นะแล้วก็ตัว2เนี่ยมัน drop มาแล้วนะครับก็แปลว่าได้50 เปอร์นะครับแต่ว่า ของที่ได้มาไม่เป็นของ8เว้ยนะครับ <laughs> โคตรจะเกลือเลยท่าน <laughs> มาเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่3กันต่อนะ
สำหรับคนไหนนะครับที่อยากฟาร์มนะครับ MU Ascension นะครับหรือเกม MMORPG ที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่คลาวด์นะครับมือถือเครื่องเดียวสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถ auto ฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับทั้งวันทั้งคืนแม้จะปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากเปิดมือถือไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์ไว้กลัวเปลืองไฟนะครับ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยครับราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทนะครับตัวแพ็กเกจนะครับแนะนำผมอยากให้เพื่อนลองเป็นตัว GVP ดูนะครับราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็คหลักเริ่มต้นนะครับเพียงแค่ 2 บาทเท่านั้นเอง ตัว GVP จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าการใช้งานนะครับจะลื่นแล้วก็สบายกว่าครับ ยังไงถ้าใครสนใจดาวน์โหลดนะครับตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างของพี่อาร์มได้เลยครับ ตรงนี้จะได้ส่วนลด 20 บาทต่อครั้งด้วยนะครับ
ครับว่าตัวที่3เนี่ยมันจะ drop อะไรให้ผมนะครับตอนนี้เหลือ50 เปอร์แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาพูดคุยกันนะครับเกริ่นๆไปก่อนนะครับก่อนที่บอสจะตายเนาะ ก็ถือว่า เป็นเพื่อนๆนะครับนั่งคุยกันแล้วกันเนาะ จริงๆแบบว่าเคยคิดแบบอยากไลฟ์สดกับเพื่อนๆอยู่นะแต่แบบ เวลาของผมเองอ่ะมันไม่มีจริงทุกคนนะครับก็คือแบบ ทำงานเลิกมานี่ก็แบบมืดแล้วนะครับก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เลยครับก็คือแบบ ติดหลายๆอย่างทุกคนนะครับบางทีแบบวันหยุดเองก็ อาจจะติดแบบว่าขับรถนะครับชมวิวอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะแบบ ไม่ได้มาไลฟ์นะครับแล้วก็อาจจะทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับมือใหม่นะครับก็มาศึกษานะครับแนวทางดูนะครับหรือว่า เข้ามาเม้นเข้ามาตอบนะครับ พูดคุยเล่นกัน อันนี้ก็ยินดีนะครับ ก็มาคุยกันได้นะครับ ทุกคนเนาะทุกคนเลยนะ ก็เข้ามาพิมพ์เล่นกันได้ครับ แนวทางต่างๆ ถ้า ผมรู้อะไรนะครับ ก็จะแนะนำนะครับ แล้วก็บอกให้เนาะ แล้วก็คนไหนที่มีเทคนิคดีๆ ก็สามารถแชร์ได้นะครับ อันนี้รับ อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ฟังทุกคนเลยนะ เพื่อที่จะเอามาปรับใช้เพื่อให้มันแบบเกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเนาะแล้วก็เอาไปแชร์กับเพื่อนๆต่อไปเนาะ ตัวที่ 3 ก็ตายเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าไม่ drop นะครับ คิดเป็น 25% นะครับใน rate drop นะ พี่คิดให้ 25%แล้วนะครับ ลดลงมาแล้วนะครับ จริงๆควรคิด 15%ด้วยซ้ำนะครับ <laughs> อันนี้คือแบบหลอมๆให้นะครับเหลือ 25 นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ตกนะครับ ก็คิดเป็นว่า rate drop ที่เขาให้มาเนี่ยอยู่ที่ 50 เปอร์นะครับ ตัวนี้ขอตีให้เป็น 25%ก่อนนะครับ จาก 3 ตัวเนาะ แล้วก็นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็ คิดว่านะครับอาจจะตึงกันหลายคนแล้ว แล้วก็เห็นหลายคนเนี่ยนะครับอัดกันแบบค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆแล้วเกมสไตล์นะครับ MMORPG เนี่ยนะครับก็คือแบบเราอาจจะอ่อนก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าพอกำลังเงินมันมาถึงอ่ะมันก็เก่งได้นะครับ อันนี้ก็เป็นของขายเนาะตามที่แบบเซิร์ฟผมขายอยู่นะทุกคนก็มีประมาณนี้เลย rate ราคานะครับ ไม่รู้ว่า เซิร์ฟเพื่อนๆเนี่ยมัน กี่บาทแล้วตอนนี้เนาะ คือ rate ราคาอาจจะใกล้เคียงหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ ลองดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับ ว่าเซิร์ฟผมเนี่ยขายของประมาณนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเพื่อนๆจะดีกว่าหรือเปล่าขายถูกกว่าไหมอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่า ขายแพงกว่านะครับ แต่ละชิ้นก็รู้สึกว่ามีราคาอยู่นะ แล้วก็มีของขายก็พอใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรเนาะ ด้วยความที่แบบว่าคนมันรวมเซิร์ฟกันเยอะทุกคนนะครับ แล้วมันก็รู้สึกว่าแย่งของกันนะครับ อาจจะแบบ เหลือน้อยหรือเปล่านะครับแต่ว่าราศีเหลือเยอะมาก เหลือเยอะเพราะว่าไม่มีเงินซื้อ <laughs> นะครับ มานะครับ ตอนนี้ก็ ของขายก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูทีละช่องเลยเนาะ รอบอสตายนะครับ ก็ดูไปก่อนนะครับ จริงๆแล้วนะครับเหตุผลที่แบบผมไม่ค่อยมีเวลา on ทั้งวันเดี๋ยวนี้นะ ไม่เหมือนช่วงแรกๆนะครับ ก็ ตอนนี้ก็นะครับก็มีแนวโน้มนะครับที่จะไปทำเกี่ยวกับรถนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับในการขับชมวิวต่างๆเนาะ ก็นะครับจะเป็นสไตล์นะครับพวกบิ๊กไบค์เนาะคนไหนที่นะครับมีขับอยู่นะครับ แล้วก็มีความชื่นชอบนะครับ ก็ฝากติดตามช่องบิ๊กไบค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเปิดมานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะช่องใน คลิปนะครับของเกม MU Ascension แล้วกันนะครับ เดี๋ยวในอนาคตนะครับ อาจจะอีกเร็วๆนี้นะครับทุกคนนะครับ ก็เปิดช่องเพิ่มนะครับ ฝากกันด้วยเนาะสำหรับคนที่ชอบ Big Bike นะครับ โอเคนะครับสำหรับบอสก็ตายไปที่เรียบร้อยนะครับ คิดให้เป็นนะครับ 50% rate drop นะครับ แต่ของที่ได้ option จะเป็นอะไรมาดูนะครับ oh my god นะครับ โอ้โห เกาะเกลือจัดนะครับ แต่ของที่ drop มาเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่านะครับ เกลือจริง ๆ นะครับ แต่ว่าตกให้เราอยู่นะ โอเคเนาะก็สรุปได้ครับ ของที่ drop มามันไม่น่าดูหรอกทุกคนนะครับ <laughs> มันเป็นพวกของ10ของอะไรแบบนี้แหละนะครับ ก็สรุปได้ว่านะครับ rate drop เนี่ยอยู่ที่ 50%นะครับ แล้วก็ของเนี่ยก็ ออฟดีๆอ่ะคิดได้แค่แบบ 25%เท่านั้นนะครับ อีก 75%เนี่ยคือไม่ดี <laughs> คือไม่ดีคือแบบไม่ได้ดั่งใจนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าของตกให้คุณเนี่ยแน่ๆคือ 50%นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ออฟดีๆคือ 25%เท่านั้นนะครับ ส่วน super rate drop นะครับที่เขาให้มานะครับ super rate drop ให้มาได้แค่นี้นะครับทุกคนนะครับ oh my god นะครับ หรือว่าผมโชคร้ายเองนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้ของดีก็ได้นะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับเปอร์เซ็นต์ที่ผมยกให้ตัวเองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆแบบว่าโชคดีกว่าเฮ้ยพี่คิด 25%ได้ไงวะนะผมได้ของดีจะตายนะครับ อะไรประมาณนี้ <laughs> ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ของผมคนเดียวนะครับ อะไรประมาณนั้นเนาะ สำหรับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเติมเกม MU Ascension นะครับ หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ขอเสนอ Elastic Shop ผู้ให้บริการเติมเกมมียอดการันตี ID กว่า 10,000 ID เติมถูกกว่าแพ็คปกติแน่นอน เพียง User ID Login เกม และ Facebook ทางร้านมีโปรโมชั่นให้เลือกช็อปอีกมากมาย คนไหนที่สนใจเติมเกมอย่าลืม Elastic Shop นะครับ
คลิปนี้ก็น่าจะหมดแล้วทุกคนนะครับ ก็หมดแล้ว4ตัวนะครับ คนไหนที่อยากดูตีบอสนะคนไหนตีบอสไม่ทันเวลานะครับ อยากเข้ามาตีบอสแต่ตีไม่ไหวนะครับ ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้ครับว่า rate drop ของมันนะครับ เป็นยังไงนะครับ สุดท้ายที่จะจากกันนะครับ คนไหนที่แบบว่าชื่นชอบการขับรถก็ลองเมนต์มาดูได้นะครับ ว่าเฮ้ยพี่ทำคลิปเกี่ยวกับรถก็ได้นะครับ เพิ่มเติมมาเดี๋ยวผมแปะช่องเพิ่มให้นะครับสำหรับคนที่อยากติดตามเกี่ยวกับบิ๊กไบค์นะครับ ตอนนี้รถที่พี่ขับอยู่นะครับ ก็เป็นนะครับคาวาซากินะครับ ZX10R นะครับ เดี๋ยวทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวชมวิวเนาะแล้วก็รีวิวรถนะครับ เกี่ยวกับ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ ในการขับรถเล่นเที่ยวนะครับ สไตล์รถบิ๊กไบค์อะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก็ตีตัวทองนะครับถ่วงเวลาไปก่อนนะครับ ตอนนี้บอสหมดแล้ว เดี๋ยวอาจจะเกิดอีกชุดหนึ่งพี่อาจจะได้ตีนะครับ แต่ว่าเราจบกันแค่4ตัวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย